สวัสดีทุกคน พบกับนายอีกแล้วในค่ำคืนนี้ วันก่อนที่นายเล่นเกมช่วยเหลือสองแม่ลูก นะมันมีโฆษณาชั้นขึ้นมา มันมีเกมหนึ่งที่รู้สึกน่าสนใจสำหรับนายนะ มันเป็นเกมน้องแมว ถือปืน ก็มีการอัปเกรดปืน ปกป้องฐานตัวเองจากการที่โดนศัตรูค่อยๆบุกเข้ามา แต่รู้สึกว่ามันน่าเล่นดีนะ ก็เลยลองโหลดมาเล่นดู แล้วก็อันนี้เล่นแบบประมาณ2 stage แล้ว ตอนนี้อยู่ stage ที่3 ก็เลยอยากลองมาแนะนำให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจ ว่าแล้วก็มาลองเล่นกันดูดีกว่า ไปกันเลย ที่เริ่มต้นมา เกมนี้มีความคล้ายคลึงกับเกมBackpack Hero ที่นายเคยแนะนำไปก่อนหน้า เริ่มมาเราจะมี เงินให้อยู่นิดนึง แต่เราก็ต้องเอา อาวุธแข็งแรงเข้าไปประกอบกับตัวปืน หรือว่าไปเป็นเศษไม่ได้เหมือนระเบิดอีก หาช่องว่าง โอเค บอกประกอบตัวนะกันมันจะระบุไหมว่าลงตรงไหนได้เราก็ต้องลงที่สีเขียว และมันทับ ไป มีซีดีโลให้ กดเข้าไป แต่ เงินไม่พอแล้วสิ ทีงั้นไปต่อเลยเพราะเราไม่ดูโฆษณาเนอะ แต่คิดแค่สองไม่รู้มันดูกันไปอิ่มเลย ทีต่อ ตียิง แล้วปาระเบิด ยิง ปาระเบิด ตุยไปหนึ่ง โอ้ศัตรู กัดแรงนะเนี่ย หัว15แต่มีโอกาสมิส เราไปอะไรดี ที่อันนี้ อย่างนี้นายอยากประกอบให้มันขึ้นเลเวลไวๆเกมนี้ค่อนข้างจะยากนะ ถ้าเราไม่ดูโฆษณา skill เพิ่มเลือด อันนี้ทำให้ศัตรูเลือดออกใช่ไหมแบบสุ่ม อันนี้ โจมตีครั้งแรก โอ้ยคล้ายดูดเลือดกลับมา5%อันนี้ดีกว่า รวมมีตัวตีไกลด้วย เกิดเราลดเยอะนะเนี่ย ต่อไป นี่มันช่วยอะไรได้ใส่เข้าไป อีกมีด ใส่ไม่ได้อ๋อของบางอย่างเราใส่ไม่ได้นะนี่ข้างล่างนี่ไม่เลย เราบอกว่าข้างล่างได้นะ โอเค ซื้อต่อ อีโจมตีพลาดด้วยแฮะ ทั้งศัตรูโจมตีเราพลาดและเราก็พลาดเองด้วยมีโอกาสหมดเลย แต่ตอนนี้จะตุยแล้วสิเลือดหายไปเยอะเลย ดี ไปปักหลังกันเฮ้ ก็ นี่ ไม่ต่อไป skill อะไรเอ่ย ดูดเลือด เลือดเราแต่ว่าแล้ว ผมได้ดิ อัพไปแค่2ไม่มีชิงด้วย แสดงว่าถ้าอาวุธเรายิ่งเยอะฝูงจะจุดตีได้หลายตัวขึ้นหรือเปล่า ยากนะเนี่ย จะรอดไปเนี่ย เอาไป อันนี้คืออะไร คือถ้าไม่ดูโฆษณาเกมนี้ค่อนข้างจะยากเนาะ แต่จะไปเท่าที่ไหว แต่นี่จะรอดไหมเนี่ย งานไม่ดีแล้วสิ เรียบร้อย ตุยแล้ว โอเค คืนชีพเพชร50ไม่มีโฆษณาเราไม่ดู แต่ก็ ตุยตามระเบียบ จากที่เล่นให้ดูนะรู้สึกว่าเกมนี้ค่อนข้างจะยากนะแหละถ้าเราไม่ดูโฆษณา แต่ก็น่าสนใจอยู่นะ โอเคงั้นวันนี้อะไรนี้ ก็เท่านี้นะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะ ตรงนะไว้เจอใหม่